และเครื่อง MT 1000 เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องมือวัดทดสอบนะคะ และวิเคราะห์ระบบอินเทอร์เน็ตได้ตั้งแต่ 10 จิกนะคะ 100 จิกไปจนถึง 400 จิกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับปอนอีกแล้วนะคะ ในรายการ Recommend by TNM ค่ะ ซึ่งวันนี้แน่นอนว่ามาทั้งทีปอนก็มีสินค้าชนิดหนึ่งที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน นั่นก็คือเครื่องข้างหน้าปอนตัวนี้นั่นเองนะคะ คือเครื่อง Ethernet Tester นั่นเองค่ะ และเครื่อง Ethernet Tester ตัวนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ Anritsu รุ่น Network Master Pro MT 1000 ซึ่งเครื่องนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ และเป็นรุ่นที่ทางบริษัท T&M เนี่ยได้เป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยค่ะ โดยเครื่อง Network Master Pro MT 1000 เครื่องนี้รองรับการใช้งานต่างๆ เช่นการติดตั้งและบำรุงรักษาเครือข่าย Metro และ Core Network OTN ค่ะ และยังติดตั้งแก้ไขปัญหา Carrier Class Ethernet ได้อีกด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวเครื่อง MT 1000 เครื่องนี้สเปคของเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยนะคะ เครื่อง MT 1000 เครื่องนี้ เป็นระบบหน้าจอสัมผัส แสดงหน้าจอแบบสี พร้อมทั้งยังสามารถแสดงผลการทดสอบได้ทั้งแบบกราฟ และยังสามารถบอกระยะทางที่เกิดปัญหาได้อีกด้วยค่ะ รวมไปถึงยังรองรับการวัดทดสอบ และวิเคราะห์การทดสอบความเร็วของอินเทอร์เน็ต ความเร็วสูงได้ถึง 400 กิกะบิต per sec ด้วยค่ะ รองรับมาตรฐานการทดสอบ IEEE IETF IETUT พร้อมทั้งยังสามารถเปลี่ยนแพลตฟอร์มการทดสอบได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มการทดสอบแบบ OTDR CPRI ขอบอกเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้เด็ดมากๆ เพราะว่ายังสามารถรองรับ 5G ได้อีกด้วย และยังรองรับฟังก์ชันต่างๆ เช่นการทดสอบความรวดเร็วของเครือข่าย SDH นะคะ แล้วก็ SONET และ PDH ด้วยค่ะ โดยเรายังมีศูนย์บริการหลังการขายทั้งซ่อม ตรวจเช็ค แล้วก็จัดอบรมในประเทศไทยด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยที่บริษัท T&M หรือว่าเบอร์โทรข้างๆ ปอนตรงนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ ปอนขอตัวไปก่อน เพราะว่าจะไปหาสินค้าเด็ดๆ ดีๆ แบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูใหม่ใน EP หน้ากับ Recommend by TNM สวัสดีค่ะ